สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กครับเช่นเคยคนผู้เก่าครับ วันนี้ก็ ฮอนด้า Accord นะครับ งูเห่า เฮ้ยโฉมนี้น่าจะเป็น ปลาวาฬนะครับ ก็ลูกค้ามาแจ้งว่าตอนเช้ามีอาการ รถมีเสียงดังนะครับ หน้าเครื่องเวลาสตาร์ท ก็ ตรวจเช็คแล้วนะครับ เบื้องต้นมีการ ซึมและเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ฮะ เห็นละเห็นบ่ นี่ครับ เยิ้มเยอะเลยครับ เศษน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ น่าจะซึมหลายจุดอยู่คันนี้เดี๋ยวรอขึ้นลิฟต์เช็คดูอีกทีหนึ่งก่อนแต่อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ สายพานนะครับ มี มีคราบ นะฮะ คราบสายพานนะครับนี่คราบน้ำมันเครื่อง นี่ครับ แต่คือ ปัญหาหลักคือคันนี้ลูกค้ามาเช็คอันนี้แต่ว่ามาเจอไอ้นี่ต่อครับนี่พี่น้อง แบตเตอรี่ครับโอ้โห ข้างบนไม่เท่าไหร่นะครับดูข้างล่างครับ เกียร์รถจะขาดแล้วครับ กินเหล็กน้ำกรดนะครับ กัดเหล็ก อันนี้อันตรายนะครับ เกียร์รถของท่านอาจจะพังได้นะครับแค่แบตเตอรี่ น้ำกรดดันเนี่ยครับลูกหนึ่งแบตเตอรี่ลูกนี้ก็คือเริ่มบวมแล้วนะครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าเติมเกินนะครับน้ำกรด เอ้ยน้ำกันเนี่ยครับนี่น้ำกันเติมหลายๆมันหล่นออกครับพอมันล้นออกมาปั๊บ มันมากินเกียร์พี่ครับ ดูแต่ก้านวัดครับ นี่ ดูสภาพครับโซลีนอยด์เกียร์นะครับ ใช้ไปสักพักอีกไม่นานลูกนี้อาจได้เปลี่ยนเกียร์ทั้งลูกนะครับคันนี้ แค่แบตเตอรี่ลูกเดียว นะครับ น้ำกรดนิดเดียวครับนี่หยดออกมา เดี๋ยวคันนี้ล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จล้างเดี๋ยวแจ้งลูกค้าว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยไหมครับเพราะว่าแบตเตอรี่ น้ำกรดเกิดการเดือดนะครับคือเสื่อมสภาพของแผ่นอยู่ในหม้อแบตนะครับ เพราะว่าเริ่มบวมแล้วครับแบตเตอรี่ เดี๋ยวเก็บ ซึมตรงนี้ด้วยนะครับ สองรายการคันนี้แต่ก็เยิ้มค่อนข้างที่จะหนัก ที่ข้างล่างไหลอาบมาเบิดครับพี่น้องคุณอ่ะ สนิมกินครับผุหมดนะครับ น้ำกรด ตรวจเช็คได้ได้ก็ดีนะครับตอนเช้าๆสตาร์ทก่อนขับนะครับก็ คันนี้เดี๋ยว ทำการรื้อนะครับ ก็เอามาให้ดูกันครับ ก็หลังจากรื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ตัวปัญหา ที่น้ำมันเครื่องมันซึมนะครับ ของเครื่อง เค ยี่สิบ นะครับ ที่มีน้ำมันเครื่องเนี่ยครับหยด ตามอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็สายพานหน้าเครื่องหอนนะครับ ตัวปัญหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนี่ ฝาครอบวาล์วครับผมคือการซึมนะครับ อันนี้ก็อะไรมาแล้วเรียบร้อย สายพานหน้าเครื่องโซลินอยด์นะครับ นี่ฮะ โอลิงตัวนี้นะครับนี่วะ ตัวหน้านะครับที่มัน ชอบแข็งๆนะที่มันรั่วเนี่ย ไอตัวนี้แหละครับ ตัวที่มันทำให้น้ำมันเครื่องซึมนะครับ อันนี้ของใหม่มาแล้วเรียบร้อยของแท้แน่นอนนะจ๊ะ ก็เอามาให้ชมอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า ฮอนด้า Accord นะครับ เครื่อง เค ยี่สิบ ปัญหาสายพานหน้าเครื่อง มีเสียงดังตอนเช้า แล้วก็มีคราบน้ำมันเครื่องเยิ้มนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ